What ห้องก็เป็นแนวนี้ห้องก็เป็นแนวนี้ อุ้ยอิหยังนี่สบายดีทุกคน วันนี้ให้อยู่ในเกมทีมสมา Our Secret Below ข่อยอาจถือบุนี่นี่มี I love you อยู่ดิซึ่งเกมนี่ก็แม่นมันเป็นโตเดโมด้วยทุกคน อนาคตไออาจจะหลินโตเต็มก็ได้เออแต่อาจจะอีกด้นเลย โอเค ถ้าให้เขามาเบิ่งใหม่ๆก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยทุกคน ไปเริ่มเลย โอเค ไปเริ่มเลยไม่ loading เลย อุ้ย เฮ้ยเขาเตือนแล้วว่ะโอ้ยมันมีโซ่ล็อกเขาว่ะ what เกิดหยังขึ้นวะ เดี๋ยวเขาถือคังบ่
Oh my God.
โอ้ oh my god เขามาอยู่นี่ได้จังไดนี่ อุ้ย
Oh God.
อุ้ยไผมาวะเนี่ย what ไปดิ เฮ้ย โอ้ โห
I'm sorry I have to keep doing this.
ขอโทษเด้อ ฮะขอโทษทำไม
So much.
ข่อยฮักเจ้า หลายๆเออ
Don't you see that? I have to keep doing this.
ข่อย
Who the fuck are you? Get away from me!
ต้องเฮ็ด มัน แล้วเป็นยังจะคือตกค้างข่อยนะ มา
So much to hear you say.
เจ้าฟังข่อย
If you don't love me, I have no use.
ข่อยฮักเจ้าโคตรๆเลย
I know you aren't her.
ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเจ้า
Stupid.
เชี่ยเพื่อข่อยอีหยังจะมาขังข่อยได้เนี่ย อ้ายเอ้ย
Will
เวล
to love me, and if you won't,
เจ้าบ่ต้องกังวลหยังเลย
and I have no use for you.
อุ้ย เชี่ยมันมาขังเฮาแล้วก็มาบอกว่าฮักเด้อฮักเหี้ยอะไรมาปล่อยข่อยขังอยู่นี่ บ้าเอ้ยมาทดลองกับเจ้านี่ เชี่ยแล้วไปเล่นกับมันเฮาถือโซ่คล้องไว้ว่ะ เชี่ยมันล็อกห้องหรือเปล่า อุ้ยมันไปแล้ว
Hey,
อุ้ย
you have gone way too far. I knew there was some strange shit down here, but nothing like this.
เฮ้ย เจ้าเฮ็ดยังไม่ไหวนี่ติ
I don't need you to You brought yourself into this.
อุ้ยมันกำลัง
You to make sure I didn't get screwed over once I knew you were up to something. This is gonna last more than
of you something จะเฮ็ดหยังสักอย่างเลยติล่ะอุ้ยมันกำลังว่ากับ
this now.
คนคนหนึ่งว่ะ
Leave.
She's not leaving.
อุ้ยมันผิดกันเหรอ What
None have ever left.
Jesus Christ, there's been others.
มันพูดเชี่ยอะไรวะเนี่ย
Nothing is going to happen.
มันเว้าอิหยังกันวะ
4 hours I need to finish, and then she's gone.
บ่เข้าใจ เชี่ยเอ้ย โอเคโอเค
Now,
ตอนนี้นะ
you're going to get out of my face, leave my house, and not speak to me about this again. Are we clear?
เฮาสิลองกันอีกเทื่อมีแต่ต้องเฮ็ดตัวนี้อ๋อ เชี่ย
Wait!
มาสิเหตุการณ์ทดลองเฮาอีหลีทุกคน ชิบหายแล้ว หุยปล่อยก็ได้ เรียบร้อยเลย มันล็อกแล้วทุกคน เชี่ย
There has to be some way out of here.
ข้อยต้องออกไปหาเจ้าให้ได้ นั่นแหละเฮียมันเหตุการณ์ทดลองอ่ะพวกนี้มันโรคจิตทุกคนเฮียแล้วถึกโซ่คล้องไว้ในที่ยังไงวะ What แล้วเขาสิออกไปได้จังไดเนี่ย เชี่ยเอ้ย อุ้ยมันความหักจังไดนี่สูมีหยังเนี่ย What เฮ้ยมีหยังนี่กระดาษเหรอโน้ตกด R เพื่ออ่าน กด R เพื่ออ่านอุ้ย ขอบ่แม่นผู้หญิงคนเดียวที่มาอยู่นี่กับเรื่องแบบนี้หรอก และเขาก็สิฆ่าข่อยโอ้ย มันฆ่าเลยบ่ข่อยหวังว่าเจ้าคนต่อไปสิได้อ่านและไปแจ้งตำรวจ เพราะว่าผู้หญิงคนอื่นก็ต้องอ่านข้อความนี้แน่นอนข่อยสามารถออกไปจากห้องขังนี้ได้ แต่ต้องพบหยังบางอย่างที่ช่วยเจ้าได้ หาทางออกให้เจ้าแล้ว เฮ้ย แม่นบ่ข่อยได้ยินเสียงเขาอยู่ชั้นสองข่อยคงสิแอบเสื่องไว้ใต้ผนังเหรอข่อยว่ามาเจ้าคงสิโดดเดี่ยวคือกัน เจ้าควรออกไปบอกตำรวจเหลืออย่าให้บักฮาเวทนั่นหูอุ้ยได้เลยอุ้ยแสดงว่ามีผู้หญิงคนอื่นก็ถูกจับมานำแม่นบ่นี่อ๋อแบบนี้นี่เองอ่ะเฮาบ่แม่นคนทำอิฐโอเคอุ้ยแล้วเขาบอกว่าอิหยังเขาทุบกำแพงให้เฮาแล้วอ่ะแสดงมันต้องอยู่บริเวณนี้ตัวแม่นปะแม่นปะมันไม่มีอะไรเลยอะไม่มีทุกคนเฮ้ยมันมีกระดาษอยู่นี่นำทุกคนอุ้ยหากำแพงบอกกำแพงที่เฮาต้องทุบใส่วะอุ้ยเฮ้ยนี่เด้เฮาเจอแล้วอุ้ยครีมครีมสวยแบบนี้แหละดีฮ่าฮะขอบใจเด้อขอบใจเด้ออุ้ยต้องขอบใจเพิ่นอีหลีได้นี่อุ้ยเฮาคานบ่นี่ยืนได้บ่กดยืนได้ปะไม่ได้เลยโอเคเฮาต้องออกไปก่อนเฮ้ยแล้วเฮาต้องเฮ็ดจังไดนี่โอเคอ่ะตัดเลยโอเคโอเคเฮ้ไม่เจอผมหรอกข่อยออกมาแล้วว่าสวยเอ้ยสวยเดี๋ยวขอกดยืนจะไรเนี่ยกดยืนได้ละโอเคโอเคยืนได้ละยืนได้ละอุ้ยมันเห็นยังวะเนี่ยอุ้ยนี่เฮาบ่เฮ้ยมันถ่ายรูปเฮาว่ะไอ้เชี่ยนี่ต้องหาของไปหาของเลยอุ้ยเฮาเจอยังวะเนี่ย what อันนี้คืออะไร <laughs> what อะไรวะเนี่ยวิดีโอเกมเชี่ยวิดีโอเกมนี่ PC นะนี่โอ้โหอยากเล่นจังเลยโอเคต้องหาของทุกคนหาของบางอย่างวะหรือว่าต้องสำรวจก่อนวะน่าจะต้องสำรวจก่อนไอ้ตัวนี้ต้องมีกระแจอุ้ยต้องมีกระแจนำอีกเฮ้ยมีโน้ตบุ๊กนำอะอะไร keyword ต้องหารหัสนำอีกโว้ยตายแล้วอุ้ยอย่าส่งเสียงที่ว่ามันเตือนมันอาจจะมีคนมากอะไรทุกคนเชี่ยเขาต้องไปทางเทิงปะเฮ้ยมันมีรีโมทให้กดบ่เนี้ยกดโทรทัศน์รีโมทเปิดโทรทัศน์ได้ปะเปิดไม่ได้เหรอเปิดบ่ได้ทุกคนเฮ้ยแสดงว่าอันนี้มันเป็นศูนย์ทดลองแม่นบ่มันเป็นศูนย์ทดลองผมรู้สึกว่ามันกำลังทดลองกับเฮาแล้วผู้หญิงคนก่อนนี่ก็คงสิบ่รอดอยากจะขอวิเคราะห์เด้ออุ้ยไม่มีบอลบรรเลงเพลงนำวะมีนาฬิกาด้วยโอ้ยบ้าเอ้ยแสดงว่าต้องขึ้นไปชั้นสองแม่นบ่ไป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 อุ้ยอันนี้มีมันยังนี่ what อุ้ยอันนี้ลืมล่ะแต่มีไขควงอยู่บ่เนี่ยมีตอระบิดอยู่นี่นะทุกคนเอ้ยกดได้บ่กดได้กดได้ฮึบฮึบกด A บ่ใส่กด E บ่ใส่โอเคโอเคได้ละได้ละโอเคเฮามีตอระบิดแล้วทุกคนเฮาต้องเฮ็ดจังไดนี่อันนี้แม่นบ่อนทางออกแม่นบ่อ๋อเฮาต้องรู้สึกว่าอันนี้มันเป็นทางออกบ่เอ้ยบ่เดี๋ยวนะผมมันอยู่ทางเทิงทุกคนกดได้บ่กดบ่ได้อันนี้ขึ้นไปไม่ได้ทุกคนแสดงว่าเราต้องหาของอย่างบางอย่างที่อยู่ทางใต้ดินนี่โอเค สบายจัด อันนี้แม่นสเปรย์เก่า สเปรย์เก่า ตอนนั้นต้องหา keyword เขาต้องหา keyword โน้ตบุ๊กตัวนั้น คอมตัวนั้นแหละ เออ เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ข่อยเห็นหยังบางอย่างจับได้บ่ แม่นบ่ แม่นบ่ บ่แม่นเหรอ เดี๋ยว เอ้ย นี่ นี่วะ นี่วะ เออ สเปรย์แผ่น สเปรย์แผ่นเก่า บ่จักคือกันเอามาเฮ็ดหยังวะ เออ เอ้ย อันนี้เปิดได้ เปิดได้ทุกคน มีอะไรปะ ไม่มีอะไร มีแต่กล่อง แต่กดไม่ได้ บ้าเอ้ย กดก่อนเลย อุ้ย มีคนมาบ่ เฮ้ย มีค้อน มีค้อน อุ้ย กดค้อนไม่ได้อ่ะ เป็นหยังอ่ะ กดค้อนบ่ได้ เชี่ย เดี๋ยว เขาต้องหา keyword ละ ข้อยคิดว่า ฮึบ กดมั่วเลย <laughs> Enter ไม่ได้ โอ้ย เออ เฮ้ย เดี๋ยว มันมีบอลเอียงวะเนี่ย อุ้ย หยังวะน่ะ ยาเมเตกุดาไซ อุ้ย มี โอ้โห มันมีคนอยู่ในนั้นน่ะ แม่นบ่ แม่นปะ น่าก็เห็นขาน่ะ เชี่ย โคตรชั่วจัด ชั่วจัดบอกเลย ชั่วแบบไม่มีอะไรผสม เขาต้องหา jumper card อ๋อ jumper card เชี่ย อ่านผิด บ้าเอ้ย อ่านผิด โอเค โอเค เขาต้องหาการ์ดเนาะ ต้องหาการ์ด ต้องหาการ์ด หุย ไฟฉาย ไฟฉาย ไฟฉายทุกคน เออ ยังสิทำไม กดเอาไฟฉายก่อนเลย กด E ไป สวย ไม่ใส่กดยัง กด F บ่ กด F จริงๆด้วย เออ สวย ไปได้เลย เดี๋ยว อ๋อ ไปได้ อ๋อ โอ้โห มันต้องปีนนี่หว่า บ้าเอ้ย อ๋อ ตรงนี้มีดินนี่หว่า โอเค บนนี้มีแต่ดินทุกคน โอ้ย เดี๋ยว ตรงนั้นคือเดินช้าจังเลยวะ เชี่ยเอ้ย โอ้โห เขาต้องหาหยังบางอย่าง มันต้องมีกระแจหยังบางอย่างอยู่เนี่ยเขาว่า บ่กับกล่องปริศนา เหี้ย เออ แสดงว่าต้องหาหยังบางอย่างเนาะ โอเค โอเค อุ้ย ตรงนี้ไม่มีอะไรเลย เฮ้ย เดี๋ยว ตรงนั้นมีอะไรวะน่ะ เดี๋ยว ไม่น่ามี โอ้โห เดินมาเฉยๆ ปีนมาเฉยๆ ผมว่ามันต้องอยู่ใกล้ๆนี่แหละเขาว่า มันคงสิไป เฮ้ย เฮ้ย ยังไง เออ เจอแล้ว เจอแล้ว อุ้ย กลัวสิหาเห็น เชี่ย อย่าบอกได้ว่าใส่รหัสนะ <laughs> ขอยอมเลยนี่ ชึบ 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 ได้ปะ ได้ปะ ฮึบ เขาต้องกดเหรอ แม่นบ่ เฮ็ดจั่งใดนี่ เขาเจอกล่องแล้วทุกคน เขาต้องเฮ็ดจั่งใดวะ นี่ปะ บ่แม่น อันนี้ปาไว้บ่อนเก่า จึ๊บ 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 ไม่ใช่เหรอ ເຮົາຕ້ອງຫາລະຫັດເຫรอ ເຊຍ ເຊຍ ເຮົາຕ້ອງຫารหัส โอ้ยเนาะ ซวยจริงๆ โอเค วางไปก่อน โอ้โห เราต้องหารหัสอีกเนาะ โอเคบ่เป็นหยังทุกคน ถือว่าลองผิดลองถูกไป โอเค ผมว่าเราต้องหาหยังบางอย่างแหละครับว่า อย่างเช่นกระแจบ่กะการ์ดนี่แหละครับว่า เออ สเปรย์เก่า หุบภาพมา วัดหุบภาพมา หุ้ยกระแจบ่สวยเอ้ยได้กระแจวะทุกคน เชี่ย สวยเออแบบนี้ก็บอกกันง่ายขึ้นนี่น้อยหนึงเออ มีอันนี้นำอะแต่ตอระบิดข่อยไปใส่วะ ข่อยปะเอ้ามันมีกล่องตรงนี้ด้วยเลย บ่ทันเห็นเลย เอ้าตอระบิดผมไม่รู้ What แสดงว่ามันอาจจะไขบอลนี่ก็ได้ทุกคน แม่นปะเออไขได้แล้วไขได้แล้วสวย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 โอเคโอ้มีโน้ตให้อ่านวะ เออโอเคโอเคเราต้องอ่านแล้วทุกคน บางทีมันอาจจะมี คำศัพท์ อาจจะมีรหัสซ่อนอยู่ก็ได้จะว่าไปอะไรวะเนี่ย ข่อยเห็นเจ้าทุกทีเลยข่อยเห็นเจ้าตื่นนอนเพียงลำพังแต่ข่อยก็แต่งตัวข่อยสิออกไปเฮ็ดเวียก ข่อยมองเจ้าทุกเทื่อที่มีโอกาสแต่มันก็เจ็บปวดเหลือเกิน ชีวิตข่อยนะมันบ่มีจุดหมายหยังหรอกมีแต่เจ้า ก็ต้องการอยู่ที่นี่ต้องการเจ้ากลิ่นของเจ้า ผมของเจ้า เสื้อผ้าของเจ้าเชี่ยมโคตรโรคจิตเลย ทุกสิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวกับเจ้าทั้งหมดเลยโอ้โห my god ข่อยซังเจ้าสุดๆเลยได้ ข่อยฮักเจ้ามากๆ ข่อยก็ซังเจ้าได้แต่ข่อยก็ฮักเจ้ามันหยังมันเว้าหยังของมันวะข่อยขอโทษเด้อข่อยบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้น ข่อยบ่ได้หมายความว่าจั่งซั้นใด ข่อยบ่เคยคิดแบบนั้นเลย บ่ฮู้ว่าข่อยนี่สิอยู่กับเจ้าอีกโดนปานใด เจ้าหลอกข่อยทุกวินาทีเลยทุกช่วงเวลาทุกวัน โอ้โห เป็นความรักที่แปลกมากเลยครับ ข่อยยืนมองเจ้าแล้วตอนนั้นข่อยก็มองไปอีกทางหนึ่งนำข่อยโคตรเสียใจเลยเดินไปสองทางด้วยความเสียใจ ข่อยเดินไป คนส่วนใหญ่ก็ไปก่อน แล้วตอนนี้ข่อยก็ไปพร้อมๆคนอื่นอีกหลายคน มันบ่มีวันหวนคืนมาจากเส้นทางเก่าเลยแต่ข่อยเป็นพระเจ้าพระเจ้าเลยวะ ข่อยหันย่างไปตามหลังคนที่ตามมา ด้วยแฮงที่ข่อยมี ข่อยจะทำลายมัน ข่อยจะผ่านทุกเส้นทาง ไปอีก เจ้าสิเป็นของข่อยข่อยบ่สนใจ ข่อยสิเว้ากับเจ้าเจ้าเข้าใจบ่ ผมบ่เข้าใจค่ะผมสับสนเลยค่ะ อุ๊ยมีไหนนะวะ ล็อกโง่ๆมันพังอีกแล้วล็อกโง่ๆมันพังอีกแล้วนะ บ่ได้ซ้อมมาอีกเลยข่อยต้องการที่จะเอา jumbo card นะมาแต่ผ่านมาหลายแล้วเลยมันก็อาจจะอยู่บ่อนใดนี่แหละก็ต้องตรวจสอบกล่องดับเพลิงเก่าแต่เรเนลเอารหัสผ่านแล้วก็รหัสทั้งหมดไปแล้ว มันอยู่กับเธอคนนั้น พวกเราน่ะสามารถอัพพาเบเล่ที่บ่อน้ำอ๋อแบบนี้นี่เองเข้าใจละเข้าใจละก่อนมันพังสินะอ๋อแสดงว่าอ๋อนี่ได้รหัสทุกคน รหัส เดี๋ยวเดี๋ยวไม่มีรหัสอยู่ทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว กด Z ก่อน กดเปิดไมค์ทำไมทำไปเพื่ออะไร 1234วะ What 1234เขาก็กดเหรอได้ ไม่ใช่เหรอ ซูมได้ไหมซูมไม่ได้ เชี่ยรหัสคืออะไรวะ อุ้ย อะไรอะไร what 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 อะไร เอ้า เชี่ย เอ้า เอาบัก เอ้า เดี๋ยว กระดาษนี้คนจะเอาออกจากไหนเนี่ย ชิบหายแล้ว เอาโฟลเดอร์ เอา what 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 ห้องก็เป็นแนวนี้ห้องก็เป็นแนวนี้ อุ้ยยังนี่ เชี่ย oh my god เฮ้ย มีรหัสนำอีก รหัสคืออะไร อุ้ย เชี่ยโคตรสยองเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว41 4132อ๋อ4132อุ้ย ขอบใจด้วยอุ้ย เชี่ยยังนี่ไพ่วะ4132เหรอ4132อยู่ใส่สูอ้าว4132อุ้ยหูสุวาแล้วกำลังขึ้นมาปะเชี่ยกด E โอเค ขอบใจเด้ออุ้ย โอ้ย my god ยังดื่มดื่มดำอ่ะ อย่าเลยเว้ยอย่า
Let me die.
Let be done มันเสร็จแล้วเหรอ What ไปตามทางบ่เชี่ยโคตรน่ากลัวโอ้ยยังเกิดขึ้นอ่ะอย่าบอกเลยว่าผู้หญิงคนนั้นเป็นคนเก่าอ่ะตัวเขาอ่านโน้ตอ่ะ อุ้ย เชี่ยมันเกิดยังขึ้นวะ ว่าเอ่ย รหัสเท่าไหร่4132โอเค4132รหัสตัวอะไรวะ รหัสกล่องปะ4132เหรอ ไม่ใช่อ่ะ อันนี้ต้องหาการ์ด4132กล่องเหรอ แสดงว่าต้องเกี่ยวของกับกล่องตัวไหนนั่นเลยอะเดี๋ยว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 ขึ้นไปก่อน4132 4132แล้วประเด็นกันมันสิกดจะไหนวะ เอ้ยเดี๋ยวมันบ่แม่นรหัสคอมบ่วะ เออ รหัสโน้ตบุ๊กปะเออวะเชี่ยแม่นบ่เพราะมันบ่ได้เกี่ยวกับตัวนี้4132เหรอ เป็นไปได้ เป็นไปได้สูง4132ไปฟ้าฟ้าฟ้า4132 enter ไม่ใช่ ไม่ใช่ทุกคน ล็อกแล้ว ล็อกแล้ว ล็อกเลยบ่แม่นโอเคอุ้ยแสดงว่ามันเป็นรหัสตัวไหนแม่นบ่น่าจะแม่นได้เขาว่าอุ้ยมันล็อกแล้วอ่ะเฮ็ดจั่งใดต่อนี่ต้องถาเนาะโอเค แสดงว่ากูบ่เข้าใจเว้ย รหัสตัวนี้บ่ โอเค ຂ້ອຍຄິດວ່າມັນກ່ຽວຂ້ອງກັບກ່ອງຕົວນັ້ນລະ <laughs> ເชี่ย <laughs> ຂໍໂທດທຸກຄົນ ຂໍໂທດ ຂໍໂທດ 4132 ແມ່ນບໍ່? ເອົ້າ ມັນເປັນລະຫັດຫຍັງວະ? ບໍ່ເຂົ້າໃຈເວີຍ. ທັບ 4132 ແມ່ນບໍ່ວະ? กดเปิด ไม่ได้เหรอ ไม่ใช่เหรอ กล่องนี่เหรอ 4132 41 ແມ່ນບໍ່? 32 ເອົ້າ ລະຫັດໂຕນີ້ ເຊຍເອີຍ โคตรโง่เลยผม ໂອ້ໂຫ ໂອ້ຍ ຂ້ອຍຂໍໂທດເດີທຸກຄົນ ເມື່ອກີ້ຂ້ອຍເບື່ອ ຂ້ອຍເບລີໆໄປແດ່ໜ້ອຍໜຶ່ງ. ໂອ້ my god ຂໍໂທດທຸກຄົນ. ເຮີ້ຍ ເຮີ້ຍ ມັນມາແລ້ວ ມັນມາແລ້ວ ຂ້ອຍຊິອອກໄປເວີຍ ຢ່າມາຫຍຸ້ງນຳຂ້ອຍເລີຍໄດ໋ສູ. ອຸ້ຍ ເຮີ້ຍ ມັນເຮັດຫຍັງອະ ມັນເຮັດຫຍັງ? ເອົ້າ ອີຫຍັງວະນະ ມັນລາກອອກໄປແລ້ວ ເชี่ຍ ໂອ້ຍ my god Our secret belong ຈົບເລີຍ. ໂຫ ຂອບໃຈສຳລັບການຫຼິ້ນເດີ ບໍ່ເປັນຫຍັງອະ. ໂອເຄ ສຳລັບເກມນີ້ກໍຈົບໄປແລ້ວທຸກຄົນ ສຳລັບເກມ Secret Belong ກໍຈົບໄປແລ້ວທຸກຄົນ. ກໍຖ້າໃຜຢາກດູເນ ຫຼືວ່າມັກຄລິບນີ້ກໍສະໜັບສະໜູນທາງເຮົາຕັ້ງໄດ້ເດີທຸກຄົນ ຢູ່ໃຕ້ຄລິບດິສຄຣິບຊັນທຸກຄົນ. ກໍຂອບໃຈຫຼາຍໆທີ່ທຸກຄົນຮັບຊົມເດີ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ ບາຍບາຍ ຂອບໃຈເດີ.